เฮ้ยอุ้ยตกกระจาย
โอ้ ไปเจอกันหมดแล้ววะไปเจอกันหมดเลยบูม
ไอพี เฮ้ย
ใช่
มาซ่อมเลยซ่อมเลยข้างหน้าเนี่ย
ซ้อมไหน วิ่งแล้ววิ่งวิ่งเลยใช่ไหม
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
จัดไปเอ้ย
พอดีเลยสามคนเลย
โอ้โหพอดี
สามคน
skill กูทำงาน
เอากล่องมาด้วย
จัดไป
<laughs>
<laughs> เอ้ยพี่ เอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตรงกองกองมองกองมองกองมอง
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
เฮ้ยไอไอหน้ากากขาวไอหน้ากากขาวไอหน้ากากขาว
มันมองอยู่มันมองอยู่
เออไปไปเลยมึงทำเป็นวิ่งไปเลยบูมมันทำเป็นวิ่งไปเลย
เออมันตามพวกมึงอยู่มันไม่เห็นกูเดี๋ยวกูซ่อมให้โอเคไหม
ทุเรศมากเลยอะพี่
เอ้าเดินไปแบบมองไม่มองหลังเลยโอเค
เออมันไม่เห็นกูด้วยซ้ำเว้ย
ไม่มองเราปั่นเครื่องนี้ก็เสร็จจะเสร็จแล้วเนี่ย
มึงปัดมึงก็ปัดล้อไปดิ
ไอพี เอ้ยเอามาอยู่ตรงนี้แต่ว่าอะไรเนี่ยไอพี่คุณนึกว่าอะไรมันอยู่
โอ้ย
ไม่รู้ว่าคุณซ่อม
เออเหมือนกัน
ไอพีไปช่วยบูมนะ
กูช่วยบูมกูช่วยบูม
มันเฝ้าไหม
มันไม่เฝ้า
บูม
เฮ้ยมันเฝ้า
ถ้าในเมื่อมันเฝ้านะเว้ยเราต้องใช้ยุทธวิธีละ
วิธีอะไร
แทงแทงหลายๆคน
แทงไงเราจะแทงกันคนละทีโอเคปะ
ได้
พร้อมพร้อมยังประตูจะเปิดแล้ว
จะ
พอแล้วพอแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ปึ๊บประตูเปิดแล้ว
เนี่ยเข้ามาเลยไล่
อย่า ดัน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 มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้กูไป
เฮ้ย เอ้าเอาหายเอ้า
เอาเอามันอยู่ไหน
เอาหารหารไปแล้ว
เอามาอยู่ซ้ายมือมันอยู่ซ้ายมือมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันเล็งมึงบูมมันเล็งมึงมันเล็งคนเจ็บมันเล็งคนเจ็บโอ้ย
เอาอะไรวะ
จังหวะนี้แหละ
กูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้ว ฮึบฮึบป๊อกป๊อกป๊อกเออคนละที
เฮ้ยกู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 โอ้ยโอ้โห
โอ้รอดหมดรอดหมด
เจ็บคนละที
เจ็บคนละที
อย่างนี้เราพิมพ์แชท อิมอิมมี